พี่น้อง เอาข้าวไหม้มากินอยู่มันสิแซ่บบ่ แกงบ่มื้อนี้ โอ้ข้าวใส่บาตร พี่น้องขาตอนนี้รับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆรับประทาน นี่ยังดู โอ้ช้อนเอาอาวุธ นี่นี่แม่ครู่เอานี่ไม่ได้แม่ครู่มาอะไรกัน อาหารร่วมกันค่ะ
กินข้าวค่ะ
อันนี้คุณยายพินค่ะ คุณยายพินของเราค่ะก็มาทำบุญเหมือนกันค่ะ
กินข้าวนะคะ
ตอนนี้กำลังจะกินข้าวค่ะ นี่คุณยายกองเขาหนูก็มีอยู่ แต่อุ้ยพี่แต่หักแท้ดีให้ ค่ะมานางน้ำกันค่ะกินน้ำกันค่ะ ทางนั้นกระทาซะก่อนกินข้าวทาเด้อท่า
จุ่มน้ำใหม่เนี่ย บ่ อ๋อคนนี้ไปทำบุญ
รับประทานอาหารร่วมกันค่ะพี่น้องค่ะ
นั่งไม่ไม่เจ้าภาพ
อืมเจ้าภาพก็นั่งตัว พ่อลูก ค่ะรับประทานอาหารร่วมกันค่ะอาหารมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีผักด้วย พี่น้องค่ะตอนนี้รับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆรับประทาน เอามีข้าวใส่ นี่นี่กล่องข้าว อันนี้กล่องข้าวแม่ครู นี่เพื่อนๆก็รวบ พี่น้องขาตอนนี้รับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆรับประทานเออพี่น้อง เอาข้าวไหม้มากินอยู่มันสิแซ่บบ่ แกงบ่มื้อนี้ โอ้ข้าวใส่บาตร พี่น้องขาตอนนี้รับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆรับประทาน บ่ทันใส่ค่ะ อาวุธจ้ะ อืม กินให้อิ่มด้วยค่ะ เอาว่าไง เขากำไหมคะจ้ะเนี่ย แล้วคุณยายบ่กินบ่แกงจืด พี่น้องคะกับเขาวเขามีแต่แนวเป็นตาแซ่บค่ะ แกงบ่อื้อ
ซุปหน่อไม้เนี่ย อ๋อคนนี้ไปทำบุญ
พี่น้องขาตอนนี้รับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆรับประทาน พี่น้องขาตอนนี้รับประทานอาหารร่วมกับเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆรับประทาน โอ้ยบาสิสดเย็นเนี่ย บาสิสดนี่ค่ะ มามามาร่วมกันกินค่ะ เอาเม ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้จ้า
ซุปหน่อไม้เนาะ
จ้า มาอีพ่อมามานั่งกินเอามาเสิร์ฟอันอีแม่แล้วก็มานั่งกินน้ำกันค่ะ
นั่งไม่น่าจะภาพ
อืมเจ้าภาพก็นั่งตัว ลูกอาหารร่วมกันค่ะ
กินข้าวค่ะ
อันนี้คุณยายพินค่ะ คุณยายพินของเราค่ะ ก็มาทำย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ พี่น้องเฮาก็เลย คุณยายพินก็กินซุปหน่อไม้ แม่คู่ก็กินอ้อมบักอือค่ะ โอ้ยบาสิสดเย็นเนี่ย บาสิสดค่ะ เพิ่นเพิ่นก็เอาไม้เฮากินดีดี อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ พี่น้องเฮาก็เลย คุณยายพินก็กินซุปหน่อไม้ แม่คู่ก็กินอ้อมบักอือค่ะ บ่ทันใส่ค่ะ ข้าวบ่แกงบักอือคุณยายบุญเหมือนกันค่ะ
กินข้าวนะคะ
ตอนนี้กำลังจะกินข้าวค่ะ นี่คุณยายกองเขาหนูก็มีอยู่ แต่อุ้ยพี่แต่หักแท้
แล้วเนาะ
เอาเมเขาใส่อีก แม่นี่ซ่อนแม่แม่จะ เอาแล้วมัน เขากำไหมคะอยากแค่ ทำบุญเหมือนกันค่ะ
กินข้าวนะคะ
ตอนนี้กำลังจะกินข้าวค่ะ นี่คุณยายกองเขาหนูกับมี่อยู่ แต่อุ้ยพี่แต่หักแท้ นี่นี่กองข้าว อันนี้กองข้าวแม่ครู นี่เพื่อนๆก็รวบอาวุธจ้ะ กินให้อิ่มเด้อค่ะเขาของเฮามิจะแนวเป็ดตาแซ่บจ้าพุ่นน่ะพี่น้อง เขาของเฮามิจะแนวเป็ดตาแซ่บจ้าพุ่นน่ะพี่น้อง
นั่งไม่ได้เจ้าภาพ
อืมเจ้าภาพก็นั่งตัว ลูกบุญเหมือนกันค่ะ
กินข้าวนะคะ
ตอนนี้กำลังจะกินข้าวค่ะ นี่คุณยายกองเขาหนูกับมี่อยู่ แต่อุ้ยพี่แต่หักแท้
จุ่มใหม่เนี่ย ถุงบ่ อ๋อคนนี้ไปทำบุญ
ค่ะ เพิ่นเพิ่นก็เอาไม้เฮากินดีดี ค่ะ
นั่งเด้อคุณปู่เอ้ยเจ้าภาพ
มานางเด้อมานางเด้อ คนทางนั้นเพิ่นก็ นี่ค่ะกับข้าวของเรา เอามาอีกเด้อลูกเอามาอีกสองท่าเด้อลูก
หลายอยู่บ่แม่นบ่
บ่ทันใส่ค่ะ รับประทานอาหารร่วมกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะของมักค่ะอ้อมบักอือ
แข็งเยอะ
เขาไม่สิอุ้ยคือว่าแหง นี่นี่กองข้าว อันนี้กองข้าวแม่ครู นี่เพื่อนๆก็รวบ นี่ยังลูก โอ้ช้อนเอาอาวุธ นี่นี่ไม่คู่เอานี่ไม่ได้ไม่คู่มา กับเขาของเฮามิจะแนวเป็ดตาแซ่บจ้าพุ่นน่ะพี่น้อง เบิดพี่น้อง เอาเขาไม่มากินอยู่มันสิแซ่บบ่ แกงบ่มื้อนี้ โอ้เขาใส่บาตรกับเขาของเฮามิจะแนวเป็ดตาแซ่บจ้าพุ่นน่ะพี่น้อง
จุ่มใหม่เนี่ย ถุงบ่ อ๋อคนนี้ไปทำบุญ
โอ้ยว่าสิสดเย็นเนี่ย ว่าสิสดทำบุญเหมือนกันค่ะ
กินข้าวนะคะ
ตอนนี้กำลังจะกินข้าวค่ะ นี่คุณยายกองเขาหนูก็มีอยู่ จ้าอุ้ยพี่แต่หักแท้ ซุปหน้ำไม้ซุปหน้ำไม้จ้า
กินทำไมเนาะ
จ้า มาอีพ่อมามานั่งกินเอามาเสิร์ฟอันอีแม่แล้วก็มานั่งกินน้ำกันค่ะ แล้วคุณยายบ่กินบ่แกงจืด พี่น้องคะกับเขาวเขามีแต่แนวเป็นตาแซ่บค่ะ โอ้ยว่าสิสดเย็นเนี่ย ว่าสิสด ค่ะ